ผมชื่อเด็กชาย
ค้าเจน
นามสกุล
แต่ว่าเห็น
ปาวะเสริม ชื่อเล่นชื่อว่าน้อง
นอนนับตัง
อยู่โรงเรียน
บ้านห้วยตา
ตำบล
เขาไร่
อำเภอ
นาเชีย
จังหวัด
จังหวัดมหารา
1วันอาทิตย์สี
แย่
2วันจันทร์สี
เหลือง
3วันอังคารสี
ชมพู
4วันพุธสี
โคม
ไม่ใช่วันพุธสีอะไร
สีเขียว
5วันพฤหัสบดีสี
โคม
6วันศุกร์สี
ขวา
7วันเสาร์สี
ม่วง
ปรบมือให้ตัวเองทิศใหญ่ๆมีอยู่
หก พีชิด
1ทิศ
ตะวันออก
2ทิศ
เหนือ
3ทิศ
ใต้
4ทิศ
ตะวันตก
โอ้ปรบมือให้ตัวเอง เก่งจังเลย นับตัง อยากไปโรงเรียนไหม
ใจ
ไปเพื่อนเยอะหรือเปล่า
เด
มีเพื่อนชื่ออะไรบ้าง
ที่ตาพี่เชียวน้องที่ตา
อ๋อ ใครอีก
ที่แหม
อ๋อ แล้วน้องเขาอยู่บ้านไหน
น้องหาดูบ้านไว้ดาว
อ๋อบ้านห้วยหลาว มีบ้านอะไรอีก เพื่อนนับตังอ่ะ
บ้านนั้นเราแดง
อ๋อบ้านหนองบะแดง บ้านไหนอีก
บ้านห้วยดาว
บ้านห้วยหลาวเอาแล้ว แล้วบ้านอะไรอีก
บ้านมาเต้นตอน
บ้านอะไร บ้านหนองแสง
บ้านนอนแหน
บ้านหนองแสง เอาคุณครูพาทำอะไรบ้าง คุณครูพาร้องเพลงอะไร
นั่นแทนโดนเรียน
อ๋
พุทธน
อ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน
พุท น
เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน
เรียน
ชอบมาโรงเรียน ปรบมือให้ตัวเอง ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ